ของผมมาก่อนคนเลย คืนนี้วันเสาร์ น้องเขาเรียกอะไรการรับรู้เพี้ยนหมดแล้ว คิดว่าถูกแล้ว คือตอนนั้นแบบคิดว่าปกติอยู่แต่สี่ทุ่มมานะคะทุ่ม เสียงอะไร เสียงอะไรอะงง เห็นว่า ไม่กินใช่ไหม ดี ไม่ค่อยมาตามเหรอคะไม่ค่อยมาตามบ่อยๆ
ไม่ได้ดู
อ๋อดูแต่ในทีวีอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ
มาดูงานแล้วก็
อันนี้ตั้งใจมาดูของทำหรือว่า
มาสองครั้งพอดีเห็นเขาลงอยู่
อ๋อ อ๋อ
เขาก็เลยมาดู ในหนังเขาก็ตัวใหญ่ ในหนังเขาจะตัวใหญ่
คนไหนคะคนไหน
แต่
อยู่ได้ยินไหมคะ
เดียว
ไม่หรอกหนู ก็มีจ้ะ ไม่เกี่ยวกับ
แต่ในหนัง
แบบว่าอยู่
แทน แทน
ต้องเป็นเธอ
<laughs>